ร้านข้างทางขายผลไม้อยู่ภูเรือพี่น้อง มีขิง มีบักเสาวรส เสาวรสเฮ็ดถุงใหญ่ๆนี่ถุงละเท่าใดครับแม่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สิบกิโลเลยค่ะ
สิบกิโล
ถุงละร้อยก็มีกำลังสิแพ็คถุงละร้อยก็มี
เพิ่นก็มีแก้วมังกร พันธุ์สีเหลืองก็มี สีเหลืองนี่ใจเหลืองบ่หรือว่าใจสีหยังครับผม
ใจขาวค่ะ
ใจขาว
ขาวใสเนื้อเยลลี่
ขาวใสเหมือนเยลลี่ แก้วมังกรนี่ขายจั่งใดครับผม
อ๋อมี
อันนี้ห้าโลร้อย
ค่ะนี่ห้าโลร้อยสี่โลร้อยค่ะสี่เหลืองโลละหกสิบบาทค่ะ
สีเหลืองเท่าใดเกาะ
โลละหกสิบค่ะ
อ๋อ โลละหกสิบ
สีแดงสี่โลร้อยนะคะ
อโวกาโดเพิ่น
ซื้อมาหน่วยใหญ่
โอ้ย มีหลากหลายพันธุ์ ทียี่สิบเอ็ด
สุกเลยได้นี่
มันดังกุกเล็กกุกเล็กบ่
มันก็ต้องเขย่าเอาเพื่อนอะไรเนาะมันแบบ
นี่เด้ให้เพิ่นปาดให้ซิมติ
บ่
ขอชิมหน่อยหนู
อันนี้โลเท่าไหร่ มันเมตรนี่เอา
มันชื่อทันทันธัญบิด
อืม
อันนี้คือคือพันธุ์เดียวกันแต่ว่ายังบ่สุกบ่ มันเขียวเขียว
เปลือกคนละสีเลย
อืม บูธเจ็ด อ่ะ ซิม
สิบอีกแล้ว
อืม
ไม่เหลือมันก็เหม็นค่ะ
เป็นจั่งใด
พอรับก็สู่ตัวเอง
บ่สู้ตัวใด พันธุ์นี้เหรอ อ๋อ พันธุ์บูธเจ็ด บูธเจ็ดโลละเจ็ดสิบแม่นบ่ลูก แฮชโลละร้อย อุ้ยมันเละ
มันสุกแล้ว
เออ
มีหอมก่อนเฮ็ดล่างปาก
โลโลหนึ่งได้จักหน่วยแล้ว
ประมาณเจ็ดแปดลูกค่ะ
โลละร้อยเนาะ เออ เอาอันนี้ไปกินแหน่ ของฝากก็มีตั่วพู้นร้านพู้น ของฝากเป็นถุงเป็นถุง อุ้ย อันนั้นก็หมุนติ้ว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  ได้หกหน่วยล่ะ
หกหน่วยโลบ่
แม่น เพิ่นว่าประมาณหกหน่วย
เอาที่ยังไม่สุก สองหมื่น ค่ะที่วันจันทร์
น้องหนูชั่งให้พี่หน่อย เอาโลเดียวนะ เจ้าสิเอาเมือลองเบิ่งบ่ยายนี่
ข่อยสิเอาเพื่อลองเบิ่งมันพันธุ์เดียวกันแต่ว่าข่อยสิบ่เอาแบบสุกอะนะตัวนี้มันก็สุกเบิดหลาย
อะ เออ
ตัวนี้ก็สุกเหรอ
บักอือเพิ่นก็หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง
เปลือกบางๆใช่ไหม มันตัวที่ไม่กินใช่ไหม เนื้อเยอะๆ อันนี้มันมันจันกินได้อยู่นะ
อย่าเอาหน่วยเละให้พี่เด้อพี่ไปไกลอยู่ <laughs>
อู้แบบอื้อ
เออ บักอือออนซอนแหม
เป็นหน่วยใหญ่ โลเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
โล